วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องสุ่มกันค่ะ กล่องสุ่มชิ้นนี้นะคะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ร้านนี้นะคะชื่อว่าทะเลถังแตก by กึดบ่าออกเชียงใหม่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ อ้าว เปิดกล่องมานะคะ เปิดเจอน้ำแข็ง เจอน้ำแข็ง อ้าว เจอ เจอน้ำจิ้ม เจอน้ำจิ้ม เจอน้ำจิ้มก่อน
ขอดูสักอัน
เราจะได้ อะไรที่น่าสนใจไหม
ปูปูปู
สิ่งแรกที่เราเจอ
อืมอืมมา
ปลาทรายแดง
ปลาทรายแดง
ก็ยังไม่เคยกินนะ ยังเนี่ยยังไม่เคยมั้ง
ปลาทรายแดง มาแล้วปลาทรายแดง
มากเลย
เห็นไหมคะ เย็นหน่อย มันจะเย็นหน่อย ปลาทรายแดงตัวที่สอง
ทำไมมีตัวเยอะตัวเยอะจังเฮ้ยได้เห็นปูแล้ว โอ้โห กุ้งยักษ์มาหามาหาหอย
มาแล้วค่ะ กุ้งมังกร
กุ้งมังกร นี่นี่นึกว่ากุ้งยักษ์
ตรงนี้เป็นลูกมันนะ ตัวเล็กๆลูกมัน ในนั้นเป็นอะไรเอ่ย
กรูเซส
ปูจักจั่น
กร
ปูจักจั่น
ู อ่ะนี่ก่อน มันเป็นแมลงหรือเปล่า นี่ตายอย่างนี้
มาแล้วกุ้ง มาดูกันต่อนะคะ มันจะเย็นมากเลยนะคะ เวลาล้วงเนี่ย เพราะมีน้ำแข็งเยอะ มีอะไรอีก ดูนะคะ
สิ่งที่สมหวัง
โอ้โหปลาหมึก
ปลาหมึกมาแล้ว ปลาหมึกอินโด
อินโดนีเซียม อินโดนีเซียม
น่ากินอ่ะ เดี๋ยวตามเห็นน่ะน้ำลายไหลนี่
อยากกินนะเธอ
หมึกชดชด
โอ้โหอันนี้ป๊าป๊าโชคดีไหม โชคดีมากเลยเนี่ย
แล้วป้าจะหวยเหรอฮะ
ป๊าป๊าโชคดีมากกว่านะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยกุ้ง
มาแล้วกุ้ง กุ้งน้ำจืด กุ้งทะเล
เล่นหนวดมัน
แดงๆ
โอเค
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วค่ะ
แล้ว
เย้หมดแล้ว
อ่า นี่ไงทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ
ทำมือให้หมดก่อนไหม
สามบาท นี่นะคะ
น้ำน้ำมันมีชีสไหมอ่ะ
นี่ทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท แล้วเราก็จะเอาไปทำอาหารกันนะคะ สดๆเลยนะคะ ทะเลถังแตกค่ะ